ตอน สร้างพุทธเจดีย์
มนุษย์และสรรพชีวิตที่เกิดมาแล้วต่างต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังต้องดับขันธปรินิพพาน ดังนั้น เราจึงควรนึกถึงความตายบ่อยๆจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต สิ่งใดที่ไม่เป็นสาระแก่นสารก็ตัดใจสละออกไปเสีย อย่าไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เร่งรีบขวนขวายสั่งสมบุญบารมีในทุกรูปแบบ ไม่ปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่าน คิดในสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมอง เช่นเรื่องความกำหนัดยินดีในกาม เรื่องที่ทำให้ขุ่นเคืองโกรธแค้นเป็นต้น เพราะชีวิตเราน่ะสั้นแค่นิดเดียว วันนี้ เรามีชีวิตอยู่ วันพรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรารับประทานอาหารมื้อเช้าแล้ว มื้อเที่ยงไม่รู้จะได้รับประทานอีกหรือไม่ หรือแค่หายใจเข้าไม่หายใจออก หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายแล้ว สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญ สิ่งที่ต้องเข้าถึงคือพระรัตนตรัย สองสิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นแก่นสาร มันสั่งสมและแสวงหาสองสิ่งนี้ จะทุกข์ยากลำบากแค่ไหนก็อดทนเอา เราจะมีเวลาอยู่ในโลกนี้อีกไม่กี่ปี ก็ตายกันแล้วไม่กี่สิบปีก็ตาย อดทนเอาจะไปตีโพยตีพายอะไรกันไป ผู้ที่เป็นบัณฑิตจะไม่เสียเวลาไปคิดในสิ่งที่ไร้สาระ ไม่คิดน้อยใจ หรือเสียใจในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่จงมองช่องทางแห่งความสำเร็จ โดยศึกษาและทำตาม เยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน อย่างเช่นอดีตชาติของพระมหากัสสปะเถระ ชื่อนี้เราคงจะได้ยินกันบ่อย ผู้ที่ได้รับยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านถือธุดงควัตร ในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปัทุมุตตระ ในชาตินั้นท่านเกิดในตระกูลมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีนามว่าเวเทหะ อยู่ในกรุงหังสวดี เป็นอุบาสกผู้มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ท่านจะหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ ในวันพระก็จะอธิษฐานอุโบสถศีลแต่เช้า ถือดอกไม้ของหอม ไปฟังธรรมที่พระวิหาร เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนเกิดความเศร้าสลดใจ พากันกระทำการบูชาที่จิตกาธานของพระองค์ ด้วยดอกไม้และของหอมมากมาย อุบาสกเวเทหะ ไม่ปล่อยใจให้เศร้าสลดไปกับชนทั้งหลาย ได้คิดเตรียมการสั่งสมบุญเพียงอย่างเดียวนี่ความคิดของท่านจะไม่เหมือนกับชนทั้งหลายนะ ท่านจะทำใจปลื้มในบุญที่จะทำต่อไป โดยคิดวางแผนว่า เราจะชักชวนหมู่ญาติสร้างพระเจดีย์ โดยจิตอันเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะชวนหมู่ญาติสร้างพระเจดีย์ นี่คือความคิดของนักสร้างบารมี ก็คิดแต่จะสร้างบารมีอย่างเดียวนะไม่คิดเรื่องอื่นเลย ในขณะนั้นมหาชนในพระนคร ก็ได้ร่วมกันสร้างพระมหาเจดีย์สูงถึงสิบสองโยชน์ ด้วยอิฐทองคำเพื่อบูชาพระสรีระธาตุของพระปัทมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลอมรวมเป็นแท่งทอง นี่เขาสร้างแล้วนะ ส่วนอุบาสกเวเทหะมีความเลื่อมใสมาก แต่อยากจะบูชาพระบรมศาสดาแบบสะดวกสะดวกกับเหล่าญาติมิตรที่อยู่ใกล้เคียงกัน จึงก็ได้เที่ยวชักชวนหมู่ญาติให้มาร่วมกันสร้างพระเจดีย์ในที่ใกล้ๆเรือนของตน คือในเมืองก็ทำแล้วแต่อยากสะดวกสบาย ตามวิสัยเศรษฐี จึงได้ร่วมกันกับหมู่ญาติสร้างเจดีย์ เพื่อบูชาพระบรมศาสดาเป็นการพิเศษ นอกเหนือจากสร้างในเมืองแล้ว ซึ่งองค์พระเจดีย์นั้นทำด้วยรัตนชาติอย่างสวยงาม มีความสูงร้อยศอกกว้างร้อยห้าสิบศอก พอสร้างพระเจดีย์ซึ่งมีค่ามากนั้นเสร็จแล้ว สร้างด้วยรัตนชาติห้าสิบเมตรที่ไม่ธรรมดานะ สร้างเสร็จแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใส ในพระคุณของพระบรมศาสดา ทำการสักการะบูชาด้วยประทีปและ ดอกไม้ของหอมอยู่เป็นประจำ แล้วก็ท่านยังสั่งสมบุญทุกชนิด ทั้งถวายภัตตาหาร รักษาศีลห้าและอุโบสถศีลนี่เราทราบแล้วศีลห้าว่ารักษาไม่ยาก แค่เพิ่มเวลาขยายเวลาจากการ รักษาได้ครึ่งวันเป็นค่อนวันจากค่อนวันก็เป็นเต็มวัน แล้วก็รักษาวันต่อวันแค่นั้นเอง เราก็มีศีลห้าบริบูรณ์แล้วเราก็จะมีอานิสงส์ แข็งแรงอายุยืน ทรัพย์ของเรานี่ จะไม่มีใครมาขโมยได้เลย เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเทวรถทองเทียมด้วยม้าทิพย์หนึ่งพันตัว มีปราสาทวิมานประกอบด้วยยอดปราสาทพันยอด แต่ใครผูกพันกับแม่ก็ไปอยู่กับแม่นะภูมิเทวานะ อยู่ในเทพนิกายที่มีความเชื่อเดียวกันนะ ล้วนสำเร็จมาจากทองคำและอัญมณีหลากหลายมีรัศมีทองส่องสว่างไสวไปทุกทั่วทุกทิศ ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในเทวโลกหลายหมื่นกัป ในกัปที่หกหมื่นได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครอบครองทวีปทั้งสี่มีนามว่าอุปพิทะ ต่อจากชาติที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอุปพิทะก็ได้ไปเกิดท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกอีกยาวนาน ท่องเที่ยวเวียนเกิดอยู่ในเทวโลกและในมนุษยโลกได้สั่งสมบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลายอีกหลายชาติ ในชาติสุดท้ายสมัยของพระพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ได้จุติจากเทวโลกมาเกิดในตระกูลอมาตย์มีทรัพย์มาก ในที่ไม่ไกลจากกรุงพาราณสี ได้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ออกบวชด้วยตัวเอง คือบวชเองเนี่ย แต่ว่านึกบวชอุทิศให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบถึงคุณธรรมของท่านจึงเสด็จมาต้อนรับ โดยประทับนั่งที่โคนต้นไทรใหญ่ในระหว่างทาง ทรงประทานอุปสมบทให้ บวชอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำกลับมายังพระวิหารเวฬุวันในวันที่แปด จากวันที่ได้อุปสมบทก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มีนามว่าพระมหากัสสปะเถระ บวชได้แปดวันพระเป็นพระอรหันต์ ท่านเป็นพระมหาเถระผู้เป็นเยี่ยมในทางถือธุดงค์ จึงได้รับแต่งตั้งจากพระบรมศาสดาท่ามกลางหมู่พระอริยเจ้าว่า ภิกษุทั้งหลาย กัสสปะนี้เป็นผู้เลิศแห่งภิกษุสาวกทั้งหลายของเรา ผู้ทรงธุดงค์ และกล่าวสอนธุดงค์ ดังนั้นเราจึง ควรนึกถึงความตาย เรื่อยๆเนืองๆ เพื่อจะได้ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญอยู่เสมอ เวลาที่ผ่านไปจะได้ไม่ผ่านไปเปล่าๆ แต่ผ่านไปพร้อมกับบุญที่เพิ่มพูน ในการมาหล่อพระธรรมกายประจำตัวประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะจ๊ะ